ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง chumpunick cannel นะคะ วันนี้เราจะมาทำโกโก้ปั่นเนาะขนาด สิบหก ออนซ์ หรือว่าเป็นแก้วขนาดนี้นะคะ เดี๋ยวจะเอาให้ดูประมาณนี้นะคะ แก้วตวง จุ่มตวงและประมาณ สิบหก ออนซ์นะคะ เริ่มกันเลยนะคะ ในส่วนของโกโก้ เราจะใช้โกโก้นะคะ หนึ่ง ช้อนตวงกับอีกครึ่ง หรือว่าช้อนตวงครึ่งนะคะ ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ หลังจากนั้นเนาะก็จะเป็นในส่วนของตัวครีมเทียมนะคะ ครีมเทียมของเราเนาะจะใส่ทั้งหมด สอง ช้อนชาค่ะ ต่อด้วยในส่วนของน้ำตาลทรายนะคะ อีก สาม ช้อน สาม ช้อนชานะคะ เพื่อว่าเวลาปั่นเนี่ยเขาก็จะมีความหวานที่เรียกว่าพอดีนะคะ เรียบร้อยแล้วนะคะ ก็ใส่ในส่วนของน้ำร้อน สาม ออนซ์นะคะ ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ คนให้ละลายนะคะ คนเขาให้ทั่วเมื่อคนละลายกันดีแล้วนะคะ ก็ใส่ในส่วนของนมข้นนะคะ นมข้นหวาน หนึ่ง ออนซ์ค่ะ แล้วก็ในส่วนของนมข้นจืดอีก หนึ่ง ออนซ์ คืออย่างละออนซ์นะคะ หรือว่า สามสิบ มิลลิลิตร นะคะ ก็ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ น้ำที่เราชงเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หก ออนซ์นะคะ น้ำชงที่เราจะจัดเตรียมคือ หก ออนซ์หลังจากนั้นก็เราจะคนให้เข้ากันก่อนนะคะ แล้วนำไปปั่น ขั้นตอนการปั่นเดี๋ยวก็จะแนะนำอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับท่านใดเนาะที่ชอบหรือว่าเป็นประโยชน์อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับการทำคลิปในครั้งนี้หรือครั้งต่อไปด้วยนะคะสำหรับการปั่นนะคะ ก็มีในส่วนของแก้วตวงที่จะใช้นะคะ หนึ่ง แก้วกับอีกเศษหนึ่งส่วนสามประมาณนี้นะคะ ค่อนๆแก้ว ก็ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ เผื่อมันจะปั่นแล้วมันจะพอดีนะคะ ใส่น้ำที่เราเตรียมไว้นะคะ ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็ปั่นนะคะ ปั่นให้เรียบร้อย คล้ายๆกับสมูทตี้นะคะ ได้เรียบร้อยแล้วเราก็ใส่ในส่วนของ ซอส ช็อกโกแลตนะคะ ตกแต่งแก้วนิดหน่อยค่ะ จากนั้นก็เทนะคะ ในส่วนของ ตัวโกโก้ที่เราปั่นไว้แล้วนะคะ มาใส่ใน ขวดแก้ว ของเรานะคะ สำหรับแก้วนี้เนี่ยจะพอดีเป๊ะมากๆนะคะ ไม่มีส่วนเหลือเลยนะคะ top นะคะ top หน้าด้วยตัวข้าวโอ๊ต จุ๋มใส่ข้าวโอ๊ตนะคะ ท่านใดที่ชอบในส่วนของตัวท็อปปิ้งอะไรก็ใส่เข้าไปได้เลยค่ะ แล้วก็ตกแต่งด้วยตัวช็อกโกแลตนะคะ เสร็จเป็นอันเรียบร้อยแล้วนะคะ ก็เอาไปทำหรือว่าเอาไปลองกันได้นะคะ ราดด้วยซอสช็อกโกแลต เป็นอันเรียบร้อยค่ะ